สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟ Alisamagiciantarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาส่องคนรักเก่าของคุณนะคะ เป็นคลิปประจำปักหลังเดือนกันยายนนะคะ จากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะคะ วันที่ 30 กันยายน 2564 นะคะ ชาวธาตุไฟคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์และก็ธนูค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปค่ะ General Reading เป็นการอ่านดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลังงานในไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ แม่หมอมีไพ่นะคะ ทั้งหมด 2 กองนะคะ กองนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งของคุณนะคะ ส่วนกองนี้จะเป็นฝั่งของแฟนเก่าของคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการส่องเขาไปพร้อมๆกันนะคะ แม่หมอขอเปิดไพ่ให้ครบเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการส่องเขานะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวธาตุไฟนะคะ ทุกท่านช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์และก็ธนูนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ทราบว่าตัวเองในลัคนาราศีอะไรสามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเค พลังงานตัวตนของคุณได้เป็นไพ่6เหรียญ Two of Swords The Sun King of Pentacles Page of Pentacles King of Swords The Star The Chariot Six of Wands Ten of Cups Ace of Pentacles ขอขยาย อีกสักใบสองใบสิ The Fool นะคะ Justice ค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูในฝั่งของแฟนเก่าของคุณกันบ้างนะคะ พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่ Queen ถือดาบนะคะ Queen of Swords The High Priest The World Tree Nine of Wands. Three of Chalices. The Holy King. Nine of Cups. Queen of Pentacles. The High Priestess. Four of Wands. Knight of Pentacles. โอเค เริ่มเลยนะคะ ชาวธาตุไฟคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่6เหรียญ 6เหรียญค่ะ จะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะ ที่ตอนนี้นะคะ เราเองอาจจะกำลัง ต้องดูแลใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ จะเป็นลักษณะของคนที่มีความเป็นผู้ให้ค่ะ การให้อะไรคะ ให้ทรัพยากร ให้การดูแลเอาใจใส่ คนที่เด็กกว่าเราก็ได้นะคะ หรือคนที่อยู่ในที่ทำงานเรา หรือว่าอาจจะเป็นลูกน้องใต้สายงานเราก็ได้นะคะ ไพ่6เหรียญยังสื่อถึงเราเองอะค่ะ มีความเป็นผู้ให้ด้วยนะคะเนาะ ในช่วงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของคนที่1นะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ มีภาระต้องรับผิดชอบนะคะ ต้องให้เงินกับคนที่ อ่อนกว่านะคะ หรือคนที่เราต้องดูแลนะคะ อีกกรณีนะคะ ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงว่าเราเองค่ะ อาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ มีการให้มากกว่ารับก็ได้นะคะ การให้ใจให้เวลาให้ความรู้สึกให้การดูแล take care เอาใจใส่ก็ได้นะคะ จะเป็นลักษณะของคนที่อยากที่จะดูแลคนอื่นๆนะคะ อยากที่จะดูแลคนที่เรารักนะคะ ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงนะคะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณนะคะก็อาจจะกำลังได้ทำบุญนะคะ เป็นช่วงของการทำบุญสุนทานนะคะ เป็นช่วงของการที่แบบบางคนนะคะได้เข้าไปมีส่วนนะคะในการช่วยเหลืออุทิศตนให้แก่ส่วนรวมนะคะทำกิจกรรมนะคะ เป็น นักจิตอาสานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ คอย เข้าไปเพื่อช่วยเหลืองานของสังคมก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง อดีตที่ผ่านมามี2ดาบ 2ดาบนะคะก็ แม่หมอรู้สึกว่าเราเองอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ของการเป็นตัวเลือกทางเลือกของความสัมพันธ์ที่อาจจะมีสถานะหรือไม่มีสถานะได้ด้วยนะคะเนาะความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจนค่ะมีไพ่เดอะซันเข้ามาด้วยบางคนเองนะคะดีลกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะด้วยกันเองนะคะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันกับคุณนะทีเนี้ยชาวสิงห์นะคะก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะมีลูกติดก็ได้นะคะมีคิงถือเหรียญเด็กถือเหรียญและ King of Swords แม่หมอมองว่าอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุไฟเจอความสัมพันธ์ที่1นะคะมีในเรื่องของวัยนะคะที่แตกต่างกันอาจจะเป็นวุฒิภาวะได้ด้วยนะคะเนาะคิงเหรียญกับเด็กถือเหรียญ เราอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้ในความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นคนที่โตกว่าก็ได้แต่ทีเนี้ยถือเหรียญแสดงว่า ต้องการความมั่นคงค่ะต้องการความชัดเจนต้องการความสัมพันธ์ที่ สามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับเราได้นึกออกไหมทีเนี้ย มันมีเรื่องของความกังวลใจในเรื่องนี้แหละบางคนเองอาจจะรู้สึกว่ามันมีเรื่องในความแตกต่างของฐานะด้วยนะคะเนาะฐานะหรือ สถานะทางสังคมสถานะทางครอบครัวนะคะที่แตกต่างกันตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ ขยายใบหนึ่งค่ะได้ The Fool นะคะแม่หมอมองว่า ความสัมพันธ์อดีตที่ผ่านมาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งค่ะที่ต้องการความชัดเจนนะคะเพราะมี Justice แต่อีกคนนึงยังรักอิสระอยู่นะคะเห็นไหม จะเป็นลักษณะของคนที่ อาจจะยังไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับใครหรือว่าอาจจะยังไม่ต้องการที่จะมีพันธภาระผูกมัดกับใครมากเกินไปนะคะยังคงมีความสุขกับการได้เรียนรู้คนอื่นๆเรียนรู้โลกของตัวเองเรียนรู้ สิ่งรอบตัวเป็นคนชอบอิสระชอบท่องเที่ยวนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะก็เลยทำให้ตัวของเราค่ะเลือกที่จะตัดออกมานะคะแต่ถ้าคุณยังไม่ได้ตัดออกมามันเหมือนกับคุณเองก็ ไม่อยากจะรอแล้วก็ได้นะหรือว่าเราอาจจะกำลังแสดงจุดยืนหรือใช้เหตุผลกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้นะคะ มันเหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยเราเลือกที่จะใช้เหตุผลแล้วค่ะเนาะอดีตที่ผ่านมามันเหมือนกับบางคนเองอาจจะยอมเขาหรือว่า ถ้าไม่ได้ยอมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเราพยายามเข้าใจเขาเราพยายามให้โอกาสหรือให้เวลาอะไรเงี้ยค่ะเนาะเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ทีเนี้ยคิงถือดาบเริ่มที่จะหาเหตุผลแล้วนะคะหาเหตุผลว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคุ้มค่ากับการรอไหมมันคุ้มค่ากับการให้ใจไหมมันคุ้มค่ากับการทุ่มเทความรักความจริงใจที่คุณมีทั้งหมดให้เขาไหมนะคะ จะเป็นลักษณะของความเข้มแข็งเราเองก็จะมีความเข้มแข็งหนักแน่นขึ้นเข้มแข็งขึ้นนะคะแล้วก็แสดงจุดยืนของตัวเองขึ้นนะคะประมาณนี้ คนที่คุณเคยดีลอยู่ด้วยนะคะ มีพลังงานของ The Fool นะคะ ชาวลัคนาราศีกุม Justice ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในฝั่งของแฟนเก่าของคุณเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย พลังงานตัวตนของเขาได้อะไร Queen of Swords Queen of Swords จะเป็นลักษณะของคนที่ตอนนี้เริ่มเข้มแข็งนะคะ มีความชัดเจนในความรู้สึกจุดยืน มีเหตุผล มีตรรกะ มีความตรงไปตรงมาสูงนะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับเขาต้องสู้นะคะเนาะ ต้องสู้ ต้อง เข้มแข็งขึ้นนะคะ พลังงานของ Queen ถือดาบจะเป็นนักต่อสู้นะคะ เป็นคนที่เก่งและมีความสามารถ รวมถึงเป็นคนที่เอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะ ช่วงนี้เขาเองอาจจะดูอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่ายนะคะ รวมถึงเขาเองอาจจะต้องการที่จะ คุยหรือเคลียร์ใจกับใครสักคนนึงก็ได้นะคะเนาะ ควีนถือดาบยังสื่อถึงว่าบางคู่บางคนนะคะ แฟนเก่าของคุณนะคะ กำลังจะตัดความสัมพันธ์หรือว่าเพิ่งตัดความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มันเหมือนกับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ต้องตัดสินใจค่ะ หรือว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ควีนถือดาบค่อนข้างแน่วแน่ เข้มแข็งหนักแน่นนะคะ รวมถึงภายนอกอาจจะดูดุนะคะ แต่ว่าบางครั้งเขาเองอาจจะแสดงความเย็นชาได้ด้วยนะคะเนาะ ตอนนี้เริ่มแบบสตรองเข้มแข็งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ที่เรามาดูกันนะคะว่า อดีตที่ผ่านมานะคะ แฟนเก่าของคุณไปเจออะไรมาบ้าง มี The High Priest ค่ะ บางคู่บางคนนะคะ แฟนเก่าของคุณคือคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะคะ มี The World Tree ค่ะ บางคู่บางคนนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีมังกร หรือเป็นชาวต่างชาตินะคะ Nine of Wands 3ถ้วยและ The Holy King บางคู่บางคนนะคะ คนนั้นของคุณเป็นชาวลัคนาราศีกันค่ะ แม่หมอมองว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนรักดูเหมือนกับมีความสุขนะคะ กับอะไรอ่ะกับชีวิตของตัวเองนะคะ The World Tree จะเป็นลักษณะของคนที่ enjoy การใช้ชีวิตของตัวเอง การท่องเที่ยว การกินดื่ม3ถ้วยนะคะ การกินดื่ม การสังสรรค์ การอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมด้วยนะคะ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาบางคู่บางคนนะคะ เจอความสัมพันธ์ที่ เขาไปเจอกันในงานเลี้ยงนะคะ หรือ ตอนที่เขาออกไปเที่ยว หรือจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ เจอกันในกลุ่มเพื่อนเดียวกัน เพื่อนแนะนำให้นะคะ หรือเพื่อนร่วมงานกันนะคะ หรือเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนและได้พัฒนาความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆนะคะ แต่ทีเนี้ยมันมี The Holy King อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ดูโลกส่วนตัวสูงเนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง หรือไพ่สลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ หรือคนนั้นอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงทีเนี้ย และด้วยกับ ความ
ความ รักสนุกอาจจะเป็นความรักสนุกหรือ การ enjoy โลก การใช้ชีวิต The World Tree นะคะ ลักษณะของคนโสดเนาะแม่หมอรู้สึกว่า เขามีความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่สามถ้วยอาจจะเป็น friend zone friendship หรือ friend with benefit เนาะ เพื่อนที่มากกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย และตัวของเขาบางทีถ้าสมมติว่าเขามีแฟนนะ บางคู่บางคนแฟนเก่าของคุณเขามีแฟนเนี่ย มันเหมือนกับเขาทำตัวโสดนะคะ หรือว่า ยังคงแบบ ให้ความสำคัญกับเรื่องของสังคมโซเชียลนะคะ เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ มากกว่า เรื่องของชีวิตส่วนตัวหรือคนรักนะคะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้น ทีเนี้ย The High Priest ความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนกับมันต้องใช้ความพยายามและความอดทนนะคะทีเนี้ยเขายังอาจจะรู้สึกระแวงนะคะ มีความระแวงหรือว่ามีกำแพงค่ะ มีกำแพงในใจ แม่หมอมองนะคะว่าหนึ่งในเหตุผลค่ะที่ทำให้เขาอะค่ะ ต้องไปโฟกัสกับเพื่อนหรือกับตัวเองมากกว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่า ความสัมพันธ์นี้ดูนิ่งนะคะ คนรักอาจจะดูนิ่ง ความสัมพันธ์ดูนิ่ง มีทั้งไพ่ฤาษีและไพ่พระนะคะ แสดงว่าทั้งสองฝั่งอะค่ะอาจจะยังนิ่งๆอยู่ ยังไม่ take action อะไรมากเกินไป หรือไม่ได้แสดงออกแสดงอะไรมากเกินไป ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้อะค่ะ มันค่อนข้างไปได้เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนแบบแทบไม่ไปเลยก็ได้นะคะ มันมีความระแวง มันมีกำแพง มันมีความไม่มั่นใจในกันและกันเกิดขึ้นนะคะเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในตอนนี้ คุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย ในตอนนี้มี The Star ค่ะ The Chariot 6 ไม้ 10 ถ้วย 1 เหรียญ ตอนนี้นะคะ10 ถ้วยค่ะ จะเป็นเราเองอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือมีแฟนอยู่แล้วนะตอนนี้นะคะ หรือว่า10ถ้วยยังสื่อถึงว่าหากคุณไม่ได้เป็นคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว มันเป็นช่วงที่เราอะค่ะรู้สึกรักครอบครัวนะคะ ให้ความสนใจกับครอบครัว ให้ความรักการดูแลเอาใจใส่ครอบครัวของเราเองนั่นแหละนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ลุงป้าน้าอาญาติเรานี่แหละค่ะเนาะ1เหรียญมันเหมือนกับมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟบางคนค่ะ ตอนนี้เจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจ The Star เห็นไหม เจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจ ซึ่งจะเป็นคนที่ถูก อะไรต้องตาถูกใจถูกอกถูกใจมากเป็นคนที่มีออร่าเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะ ไม่ได้สวยมากไม่ได้หล่อมากแต่จะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดนะคะทางเพศ sex appeal นะคะหรือว่ารูปร่างเนี่ยถูกสเปคตรงใจเหลือเกินนะคะยากที่จะละสายตาจากเขานะคะ The Star คนนี้นะคะหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเหมือนกับความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ด้วยนะคะเนาะในบางคนเองนะคะไพ่หนึ่งเหรียญยังสื่อถึงความสัมพันธ์ที่เราอยากที่จะมอบให้กับเขาอะค่ะเนาะ The Chariot บางคนนะคะตอนนี้เจอความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกลนะคะเนาะดีลกับอยู่กับชาวต่างชาติและไปเจอกันโดยบังเอิญในขณะที่เดินทางไปทำงานได้ด้วยนะคะในบางคู่บางคนค่ะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ แม่หมอรู้สึกนะว่าเราพยายามที่จะไปข้างหน้าแล้วนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความเป็นอยู่คือของครอบครัวเราให้ความสำคัญกับเรื่องของหน้าที่การงานเราบางคนนะคะชาวธาตุไฟตอนนี้นะคะได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เดินทาง นะคะหรือต้องไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหรือต้องไปดีลกับลูกค้า partner คู่ค้าหุ้นส่วนนะคะ ทีเนี้ย เนี่ยเราได้ไปเจอ <laughs> The Chariot คนนี้นะคะเขาอาจจะเข้ามาโดยบังเอิญหรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เราต้องเจอในการทำงานนะคะ อีกกรณีนะคะมองว่าหากชาวธาตุไฟนะคะบางคนที่ยังไม่เจอใครเลยค่ะแม่หมอก็จะเป็นช่วงที่เราเริ่มที่จะมีความหวังนะคะเป็นช่วงที่มีความหวังและอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครสักคนหนึ่งที่เราอยากที่จะเป็นครอบครัวด้วยนะคะตอนนี้เราพยายามที่จะ move on หรือไปเดินไปข้างหน้าเปิดโอกาสค่ะให้เราได้เจอใครสักคนหนึ่งเปิดโอกาสเปิดใจให้เราได้เจอใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคในฝั่งของเขาล่ะเป็นยังไงบ้าง9ถ้วย ควีนถือเหรียญ The High Priestess 4ไม้และอัศวินถือเหรียญแม่หมอมองว่าในฝั่งของเขาค่ะมันเหมือนกับ ตอนนี้นะคะเขาเจอความสัมพันธ์ใดๆสักความสัมพันธ์หนึ่งแน่ๆ9ถ้วย1คือ เขายังมีความสุขแล้วก็ enjoy กับชีวิตของเขา2คือคนคนนี้เป็นคนชอบบริหารเสน่ห์เป็นช่วงที่เขามีเสน่ห์มากๆนะคะเป็นช่วงที่ออกงานสังคมหรือเป็นช่วงที่ได้เจอผู้คนมากขึ้นอาจจะไปจอยคลับใดๆหรือว่าเป็นกิจกรรมใดๆที่เขาชอบทีเนี้ย9ถ้วยด้วยความเป็นคนที่ friendly เป็นมิตรมันก็เลยทำให้เขาอะค่ะมีคนเข้ามาพูดมาคุยมาขายขนมจีบนะคะ มาเรียนรู้ศึกษาเขานะคะHigh Priestess ค่ะอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่เป็นรักลับๆอยู่ก็ได้นะคะตอนนี้นะคะตอนนี้เขายังอาจจะกำลังคบกับอยู่กับใครสักคนนึงก็ได้นะคะหรือไปเจอคนที่ถูกตาต้องใจนะคะแต่ความสัมพันธ์นี้ค่ะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้กันอยู่แค่2คนเป็น Love Affair ก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยากที่จะเรียนรู้กันไปก่อนก็ได้นะคะที่ไม่ได้เปิดเผยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เป็น Love Affair ก็ได้อาจจะเป็นเพราะยังไม่อยากเปิดตัวไม่อยากเปิดเผยต่อใครให้รับรู้จนกว่าจะมั่นใจก็เป็นไปได้นะคะ The High Priestess นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎเนาะ แม่หมอมองนะคะว่า Queen ถือเหรียญ และอัศวินถือเหรียญแต่ในขณะเดียวกันดูเหมือนกับเขายังคงคิดถึงใครสักคนหนึ่งในพื้นที่ของเขาอยู่ นะคะความคิดถึงที่ส่งไปไม่ถึงนะคะ ความคิดถึงที่ได้แต่คิดถึงอยู่กับตัวเองและยังไงอะคะรอนะคะรออัศวินถือเหรียญ รอในพื้นที่ของตัวเองค่ะมันเหมือนกับเป็นช่วงที่เขาอะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองและนั่งนึกถึงใครสักคนหนึ่งตัวของเขาเนี่ยพยายามที่จะลืมนะแม่หมอรู้สึกว่าเขาเหมือนพยายามที่จะลืมแต่มันยังลืมไม่ได้นะคะ บางครั้งเขาเองก็รู้สึกนึกถึงใครนะแล้วก็ยังอยากที่จะ กลับไปหาแม่หมอรู้สึกอย่างนั้น นะคะ สี่ไม้เท้าณตอนนี้ค่ะมันเป็นช่วงที่เขาอะค่ะ ต้องการลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่งนะคะที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขานะคะ แม่หมอรู้สึกว่า แฟนเก่าของคุณนะคะเหมือนกับ1เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะนะคะ2เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความเหมาะสมไม่เหมาะสม บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าณเวลานี้อะค่ะเขายังไม่เจอใครที่ถูกใจก็ได้นะคะก็เลยทำให้เขาอะค่ะยังอยากที่จะเลือกคนคัดกรองคนเข้ามาในชีวิตเพราะอะไรเพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบความมั่นคงในชีวิตเห็นไหมคะสี่ไม้มันเหมือนกับเขาต้องการหาใครสักคนหนึ่งอะค่ะที่จะมาเข้าสู่พิธีมั่นพิธีวิวาห์นะคะลงหลักปักฐานกับเขานะคะทีเนี้ยคนที่จะเข้ามาเนี่ยแน่นอนจะต้องเป็นคนที่ดีที่สุด ลักษณะของคนคนนี้นะคะจะเป็นชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะแฟนเก่าของคุณนะคะ พลังงานหลักๆนะคะจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ แม่หมอมองนะ ว่าเขายังคงคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะเนาะ แต่ถามว่าจะทำอะไรไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขามีเสน่ห์มากๆนะคะแล้วก็คนเข้าหาเยอะเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ชาวธาตุไฟนะคะมีโอกาสที่จะได้กลับไป return กับคนรักเก่าของคุณไหมคะ The Sun ว้าว Lovers Ace of Pentacles โอ้ไพ่ดีจัง9เหรียญ5เหรียญ แม่หมอมองนะคะว่าในฝั่งของคุณเองอะค่ะมันเหมือนกับคุณยังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่อะนะคะเหมือนกับเราก็ ยังคงคิดถึงแล้วก็ต้องการคนนี้อยู่ต้องการความรักครั้งนี้อยู่อะค่ะ Lovers เขาอาจจะเป็นคนที่คุณอะ รักมากก็ได้นะและทุ่มเทมากนะคะ The Lovers อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อดีตที่ผ่านมามันมีความทรงจำดีร่วมกันมันมีการดูแล take care เอาใจใส่กันดีๆมากเลยนะคะทีเนี้ย มัน Lovers มันมีคนเข้ามาแทรกได้ด้วยนะคะอาจจะเป็นรักที่เป็นรักทางเลือกได้ด้วยทีเนี้ยและตัวเราอะรู้สึกยังไงแม่หมอรู้สึกว่าเรายังคงรักและคิดถึงเขานะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าในฝั่งของเขาล่ะได้ไพ่อะไรเอ่ยเขามี5เหรียญ มันเหมือนกับความรู้สึกของเขานะคะ เขาได้ทุ่มเทไปทั้งหมดที่มีแล้วเขาอาจจะปรับตัวหรือว่าให้ใจให้เวลาให้ความรู้สึกจะเป็นลักษณะของคนที่เขารู้สึกว่าเขาให้ไปหมดแล้วอะค่ะเขาปรับหมดแล้วอะไรประมาณนี้ทีเนี้ยตอนนี้มันเหมือนกับเขาถอยกลับมาอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วนะคะ ถอยกลับมาด้วยความ เสียใจ ด้วยความสิ้นหวัง บางคนอาจจะมีการเปย์ด้วยนะคะประมาณนี้ ทีเนี้ย9เหรียญอ่ะมันสื่อถึงว่าตอนเนี้ยเขาอ่ะ อยู่ได้แล้วเขาสบายแล้วนะคะเขามีความสุขกับชีวิตของเขากับการใช้ชีวิตของเขากับเพื่อนๆของเขาหรือกับครอบครัวหรือกับตัวเองนะคะ9เหรียญยังสื่อถึงว่าตอนนี้เขาเป็นช่วงที่แบบ สบายแล้วอะนะคะเหมือนเขาเบาสบายแล้วก็เขา enjoy กับการใช้ชีวิตของเขาไปแล้วนะคะ1เหรียญอะมันเหมือนกับ เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะนะ ถามว่าจะ คืนดีได้ไหม มีโอกาสที่จะคืนดีได้ถ้าเรากลับไปขอโอกาสจากเขานะเนาะถ้าเรากลับไปขอคืนดีนะคะในฝั่งของเขามันเหมือนกับเขาอะ คิดถึงนะอยากคืนดีแต่เหมือนกับเขาอะ รู้สึกว่าเขาจะอยู่ตรงนี้เขาน่าจะไม่ take action อะไรนะคะแต่ถ้าเรากลับไปขอคืนดีกับเขาก็มีโอกาสนะคะที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะกู้คืนความสัมพันธ์กันกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ประมาณนี้ พลังงานคนคนนั้นของคุณนะคะที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะมีพลังงานของชาวลัคนาราศีเมถุนเข้ามาเพิ่มนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีเสน่ห์มากๆรวมถึงเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่เป็นมิตรนะคะเป็นคนที่ใครๆก็อยากคุยด้วยเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้นะคะแล้วก็ชอบบริหารเสน่ห์นะคะประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ค่ะ และหากเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะคะ ได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ ถือว่าดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเราอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงก็ได้นะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ